ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมนายบึนแคสเกมมิ่งวันนี้อยู่กับเกม The Sims 4 เย่เอาละเรามาเริ่มกันเลยครับ กด play ไป หน้าแรกก็จะมีอะไรครับ ตื่นเต้นยังเลย อ๋อ จะมีให้สร้างตัวละครนะฮะ ก็
Wanjini Makosa.
เห็นเขาบอกว่ามันจะอิสระมากขึ้นใช่ไหมอิสระกว่าภาค
Hmm.
3 มากขึ้นเยอะเลย โอ้นี่อะไรเนี่ย ท่าเดินเหรอ
Cool.
อ๋อ เปลี่ยนท่าเดินได้ครับ โอ้ท่านี้ก็ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวดูท่าแบบแปลกๆ <laughs> ท่าแบบโอ้นี่ท่านางแบบ เฮ้ย ถ้าลองแบบผู้ชายท่านางแบบล่ะ เออครับ ลองดูสิครับ
Ooh.
โอ้โห ท่าทางไม่เหงเก่ง
Ooh.
ท่านี้อ๋อ นี่ธรรมดาหน่อย เออ อันนี้ โอ้ ท่าแบบนี้ชิลมาก อันนี้ครับ
Duh.
<laughs> ท่าเหมือนจะหลับเนาะ โอเค ผมเลือกท่าแบบธรรมดาแล้วกันครับ
Uh-huh.
โอเค ตอนนี้ก็สร้างในหมวดของวัยรุ่น
Orta Nibe.
แล้วก็ยังไม่มีหนวดเลยเว้ย อันนี้อยู่ในโทนเสียงใช่ไหม
Wadiza.
เสียงแหลม เสียงทุ้ม อันนี้เสียงทุ้มหน่อย
Ribosa Ishe.
อันนี้เสียงแหลม อันนี้เลือกอะไรเนี่ย
Shanip Doyum, huh?
โอ้ เสียง อบอุ่น อันนี้เสียง
Tinawa Frongi. Gusha Blanco.
เสียงนี้
<laughs> Imchul say.
ไม่เอาเสียงอุ่นๆดีกว่าเขาเรียกว่าแบบเสียงแบบนุ่มลึกใช่ไหม
Oh, Zatork.
เอาเสียง
Crow.
แหลมๆหน่อยก็ได้
<laughs> Rainick.
ประมาณนี้ครับ
Ooh, Frank.
โอเค ต่อไปก็มาสร้างหน้าตากันหน่อย โอเคครับ เห็นบอกมีปรับจมูกจับหน้าอะไร อย่างนี้ได้ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวปรับซะหน่อยฮะ เอาแบบให้หน้าสมจริงหน่อย นี่ครับ ปากต้องกว้างๆ <laughs> เฮ้ย จมูกโด่งๆหน่อยดิ เฮ้ย เออ ไม่ใช่โด่งอย่างนี้ เออ เอาใหม่ ต้องจับไงวะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่หมุนสิ มันต้องแบบ ยังไงวะ double click double click ลองดู นี่ครับ ไม่ใช่ครับ มันต้องเอาไอ้ตรงดั้งขึ้นมา นี่ไง ดั้งจมูก เออ มันยากเลย มันยากเหมือนกันนะ อ๋อ ปากมันเยินลงมาเกินหรือเปล่า มันถึงแบบจมูกเลยไม่ค่อยโด่งเท่าที่ควรนะ ประมาณนี้ครับ ก็พอดีแล้วเนาะ เหมือนคนปกติยัง เหมือนแล้วแหละ อันนี้มันนั่นเกิน โอเคครับ ประมาณนี้ โอ้ กาม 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 ปาก มันใหญ่เกินเปล่าวะ แบบยิ้มยิ้มหน่อย เออ มีความสุขครับ มีความสุข ตาก็ปรับขนาดได้ไหม ปรับดิ ปรับไงวะ อ๋อ โอ้โห โคตรน่ากลัว แม่งพอเห็นแม่งฝันร้ายอ่ะ เออ ทำปกติหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ เยี่ยม ปากนี่มันใหญ่เกินว่ะ ตอนนั้นกูปรับไงวะ เดี๋ยวนะครับ เออ มันปรับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ปากจู ปากจู <laughs> ปากจูหน่อย โอเคครับ แล้วก็มา ประมาณนี้กำลังหล่อเนาะ แหม พูดกับผมเป็นเกย์เลย โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ไปทั่วละ อันนี้ดั้งจมูกสันมันดูแปลกๆว่ะเอ้ยลองเลือกจมูกเองดูดีกว่า แบบ นี่ต้องแบบนี้ครับ โอ้โห น่าจะดีพอสมควรทีเดียว แต่ทำไมหูมันหูต้องกลางๆหน่อย หูกลางคนมีบุญนะครับ แล้วก็ ไอ้นี่ดั้งมันนั่นเกิน มันโด่งเกินไป ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็กราม ลดกรามลงหน่อย ประมาณนี้ครับ แต่คางต้องยืดหน่อยครับ เป็นคนมีบุญ คนมีบุญ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ ผมก็ทำแบบหน้าคนไม่เป็นด้วย ประมาณนี้ หน้าตาดี หน้าตาดี แต่คางมันเถิกไปปะวะ เลยต้องเอาตาขึ้นไปอีกหน่อย นี่ครับ แต่ตาต้องชิดกว่านี้ โอเค ทำไมรู้สึกว่าโหนกแก้มใหญ่จังวะ แค่นี้กันเนาะ โอเคครับ ต่อไปก็มาดูทรงผมกัน ทรงผมมีให้เลือกอยู่ฮะ เอาแบบหนุ่มเกาหลีไหมหนุ่มเกาหลี <laughs> หนุ่มเกาหลี หนุ่มเกาหลีผมดำนะครับ หนุ่มเกาหลี ไม่เอาฮะ เกาหลีขี้โกง เนี่ยไม่พูดไม่พูด นี่ฮะ เนี่ยเหมือนคนไทยหน่อย อย่างงี้ครับ โอเค หน้าตามานี้แหละ เปลี่ยนสีตา คนไทยต้องตาสีแบบ ตาสีดำครับ ดูดี ดูดี เปลี่ยนสีผิวหน่อยไหม แต่สีผิวนี้ก็พอดีนะ แต่นี้มันจะขาวเกิน เอาเชี่ยกดผิด ย้อนกลับได้ ประมาณนี้ไหม ขาวเกินไหม เอาประมาณนี้แหละเนาะ โอเคครับ ต่อไปก็มาดูเสื้อผ้ากันครับ ต้องรวบรัดหน่อย ชุดแบบ everyday คือใส่แบบเป็นประจำนะฮะ ก็ใส่เสื้อยืดธรรมดาไป เนาะ ใส่เสื้อยืดนี่ ทีเชิ้ต นี่มันดูแบบ ไม่คือฮะ ก็เสื้อยืดแขนสั้นเนาะ นี่เอาลายนี้เลย มีให้เลือกลายด้วยใช่ไหม อ๋อ ลายหมาป่าดีกว่า นี่สีเทาหมาป่าสวยเลยครับ โอเค ต่อไปกางเกงขาสามส่วนนี้ก็ดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อย เป็นสีเทาแล้วกัน โอเค ลายทหารหน่อย ใส่ชิลดีเนาะ อันนี้มีปรับขนาดเนี่ย ปรับขนาดแขนขาอะไรอย่างงี้ได้ไหมอ๋อ นี่ไง ความล่ำบึก นี่
Uh-huh.
ล่ำแมน ล่ำแมน นี่ก็ความอ้วนผอมใช่ไหม
Renu? Changi Pamam.
อันนี้อ้วนเกินอ้วนเกิน แต่ล่ำเกินก็ไม่ดีเนาะเอาพอดีพอดีดีกว่า
Bana Blues.
นี่ครับ แต่ก็ผอมเกินก็ไม่ดีเหมือนกัน
Hmm.
อันนี้มันมีแบบปรับพุงปรับอะไรไหม
Yara? Eh? Eh?
ปรับอะไรบ้าง ปรับพุงหน่อย ปรับแขน ปรับแขน เพิ่มขนาดแขนสิ นี่ ใหญ่เกิน ใหญ่เกิน โอเคครับ ประมาณนี้ แต่ขาเล็กไปหน่อย เพิ่มขานิดนึง โอเค กำลังรอ ต่อไปก็ใส่รองเท้าครับ เอารองเท้าแตะธรรมดาก็พอ ใส่รองเท้าแตะวะ รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ นี่ไง ไม่ใช่ดิ นี่ไง รองเท้าแตะ โอเค สีดำ สีนี้ก็ได้ แค่ต่อไปใส่เครื่องประดับสักหน่อย ใส่แว่นตาให้ใส่นาฬิกาดีกว่าแว่นตาไม่ต้องใส่หรอก เอาแบบนาฬิกาแบบไฮเทคหน่อยฮะนาฬิกาดิจิตอลแล้วก็ต่อไป เสื้อทางการผมจะรีบเลยนะฮะแบบมันนี่อย่างเงี้ย นี่แบบเลือกแบบอัตโนมัติ
Ooh.
จะได้แบบเลือกง่ายๆเลย
Chanibor.
เอาแบบเป็น เน็กไทดีกว่าเนาะดูเป็นทางการกว่านี่สีดำสวยงามครับต่อไปเสื้อกีฬาเสื้อกีฬาผมขอเลือกเองหน่อย
Uh-huh. Uh-huh.
เอาเป็นเสื้อกล้ามแล้วกันเฮ้ยเสื้อแบบนี้ดีกว่าสเวตเตอร์เท่ดีแล้วก็ใส่กางเกงขายาวกางเกงกีฬาขายาวสีดำขาวโอเคสวยครับแล้วก็ต่อไปก็ใส่รองเท้ากีฬาแบบเท่ๆหน่อยนี่ครับ เอาสีดำ โอเคครับต่อไปน่าจะใส่แว่นตาหน่อยเนาะใส่แว่นตาหน่อย ใส่ไหนวะอ๋อนี่ไง ใส่แว่นตาดำแบบนี้เลยเท่ดี สีฟ้าครับ นี่นะโอ้ยังกับแบบนายแบบไงนายแบบ แล้วก็ใส่แค่นี้เนาะต่อไปก็เป็นชุด ชุดนอนชุดนอน <laughs> โอ้โหยังกับชุดโรงแรมเลยเอาชุดผมถ้าเป็นผมอะผมจะใส่เสื้อยืดธรรมดาเนาะ ก็ใส่เสื้อยืดแบบไม่มีลาย อ่ะเสื้อสีเทาสีขาวดีกว่าอ๋อสีขาวแขนยาวแขนสั้น โอเคต่อไปก็ใส่กางเกงนอนธรรมดาเนาะ เอาสีนี้แหละ รองเท้าไม่ต้องใส่ครับนอนใครเขาจะใส่รองเท้ากัน ทิ้งเลย โอเคครับต่อไปก็ ชุดปาร์ตี้ โอ้โหเฮ้ยดูดีว่ะแบบเอาแบบอินดี้หน่อยดีกว่าอย่างนี้แหละขี้เกียจเปลี่ยนต่อไปเราก็ใส่แว่นตาสักหน่อย ให้มันดูดีหน่อยฮะ ใส่สีชมพูเลยอินดี้ดิ เยี่ยม โอเคเสร็จแล้วครับต่อไปก็มาดู จุดประสงค์ความปรารถนาในชีวิตกันโอเคมีแบบนักกีฬา อันนี้อะไรเนี่ยนักวาดรูปนักอะไรช่างมันผมว่าผมจะเอา นักดนตรีดีกว่านักดนตรี นี่ครับ musical genius จะเป็น musical genius ครับแล้วก็ นี่โบนัสเทคคืออะไร ทำให้ ไม่ได้บอกเนาะ แต่มันก็ทำให้แบบเราถนัดดนตรีมากขึ้นพอถนัดดนตรีปุ๊บเราก็ต้องเอาแบบของที่เกี่ยวกับดนตรีไว้เยอะๆก็คือ music lover นั่นเอง
La la
เย้
la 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 la.
โอเคครับแล้วก็แบบลักษณะทั่วไปบ้างเอาอันนี้อันเดียวพอ
Uh-huh.
แล้วก็เอา อะไรดีนะเอาคนดีนะคนดี คนดีแล้วก็ active ไหม active ไม่เอา คนที่สร้างสรรค์ไหม ก็ดีนะ หรือว่าเจ้าอย่างอื่น นี่นิสัยมันเด็กชอบไปข้างนอก เอานี่ดีกว่าเนาะเอาสร้างสรรค์ โอเคครับ ต่อไปก็ตั้งชื่อตัวละครกันดีกว่า ชื่ออะไรดีครับน่าจะเป็นผมบอกแล้วไงว่าเป็นคนไทยก็น่าจะชื่อแบบ ไทยๆหน่อย ชื่ออดัม <laughs> อดัม อดัมชื่อโคตรไทยเลยมาอดัมครับ อดัมอะไรดีครับ อดัม อดัมเกรียงไกร <laughs> อดัมเกรียงไกรครับเกรียงไกรเขียนถูกป่าวะ อดัมเกรียงไกรครับโอเค เดี๋ยวดูท่าเดินอีกหน่อยดีไหมวะ ท่าเดินธรรมดาดีไหมหรือว่าจะแบบติดๆหน่อยเป็นนักดนตรีนี่ <laughs> เอาอันนี้แม่งเลย โอเคเอาเลย ชอบว่ะ ท่าไม่โคตรท่า มันเปลี่ยนทีหลังได้ไหมวะ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าแบบไม่ work เปลี่ยนทีหลังเดี๋ยวแม่งสาวไม่ชอบโอเคครับต่อไปก็ มาดูที่ดินทำบ้าน สร้างบ้าน ตอนนี้มีเงินอยู่ตั้ง 20,000 นะ สร้างอยู่ตรงไหนดีตรงนี้ที่ดิน 5,500 อันนี้ 2,500 เอาแบบถูกสุดครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านเอง โอเคเสียไป 2,000 แล้ว สร้างบ้านกันเลยเย่เย่สวัสดีอดัมอะไรนะอดัมเกรียงไกร สร้างบ้านครับ นี่ฮะมันมีแบบ สร้างอัตโนมัติด้วยไง สร้างง่ายขึ้นเยอะเลยดูนะครับพอวางปุ๊บยังไงวางมาลากมาดิ เดี๋ยวอ๋อต้องบายรูมก่อนบายรูมปุ๊บสร้างมาปังได้เลยนี่อย่างง่ายครับแต่ไม่เอาเราจะสร้างเองดีไหม โอเคไม่ต้องไปเอาไป ไปเดี๋ยวไม่น่าใช่เอาแล้วก็ข้างในพื้นเป็นพื้นข้างในผมอันนี้เป็นน้ำเอาไปเลยเอาเป็นพื้นนี่พื้นห้องดีกว่าสวยครับแล้วก็เอาไหนที่ไหนนี่ไฟนี่ไฟสีขาวสีขาวใครผมเอาสีอะไรนี่แล้วก็ไฟแล้วก็มีใช่ไอ้เอาเนี่ยสีทาสีฟ้าไม่ไฟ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 ไม่ใช่เอาสีสวยไหมไม่เอาแบบ เอาเนี่ยเอาสีขาวสีฟ้าสีฟ้าเอาเนี่ยเอาเอาแบบไหนเดี๋ยวเอาอย่างไรครับฟ้าไปห้องน้ำห้องน้ำแบบเรียกว่าอะไรไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องอะไรสินี่ว่าใช่ว่า ต้องไหน เยี่ยมแล้วก็ไอ้ไฟมาใส่ เยี่ยมเยี่ยมแล้วก็ใส่ไปเลยต้องเยี่ยมใส่ครับ ใส่เลยเดี๋ยวก่อนก็มีบ้างนะไม่รู้ก็จะทำเป็นเรื่องเดี๋ยวไป ใส่แบบนี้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 ดีกว่านี้ไม่ไม่แบบแปลกๆเลยแล้วก็ห้องนี้สวยจะเอาไป มีตู้เย็นเลยเอาแบบนี้เอามาสีฟ้าสีขาวสีขาวสวยต้องมีเคาน์เตอร์แบบสองสองแบบนี้ไปกันสองสามสามสามผมก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปข้างในข้างสองมันจะมาที่เปล่าไปเอาอย่างนี้ไป มึง เฮ้ยมึงได้ ห้องน้ำครับไม่ตรงนี้ตรงไหนครับนี่ตรงไหนสวยแล้วก็เอาสองไปสองนี้ผมสองไปตรงนี้ ในสุดก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยทำไมสร้างไปสร้างมามันเป็นงี้วะเดี๋ยวดูข้างในหน่อย โอ้โห โอ้บ้านหรือ Microsoft วะเนี่ย โอเคครับ ต่อไปก็มาใส่เฟอร์นิเจอร์กัน โอเคครับด้านหน้าตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกนะครับ <laughs> ยังขำไม่หาย สร้างไปได้ไงวะ ไอ้ตรงสีฟ้าเนี่ย ห้องน้ำแน่นอน โอเคครับ เรามาสร้างห้องน้ำเลยดีกว่า มีอะไรๆก็ใส่ไปนะฮะ เราไม่เรื่องมาก ไม่เรื่องมากเรื่องห้องน้ำนะครับ ก็ <laughs> ใส่ไปครับ ใส่ไว้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวแม่งเลย เดี๋ยว ไว้ตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็ตกแต่งหน่อย ตกแต่งหน่อย ต้องมีรูปสีฟ้า โอเคครับ ไปสองอันนี้ครับ แล้วก็ไม่มีรูปสีเขียวหรอวะ เดี๋ยว เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้ ครับ อันนี้ก็รูปสีเหลืองไว้ตรงนี้ครับ ไว้ไหนดีวะ เดี๋ยว นี่ครับ ไว้ตรงนี้ มองไม่เห็นไม่รู้ว่า ใส่ไว้ก่อนดูดี แล้วก็รูปนี้ไว้ตรงนี้ สวยงาม <laughs> สวยงาม แหม นี่มันรูปเลยวะเนี่ย แค่ต่อไปก็ทำห้องครัวไว้ตรงสีเหลืองครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะกับการทำครัวมาก เอานี้ไปเลย แล้วก็สร้างเคาน์เตอร์ไปครับ สร้างไว้ตรงนี้ สร้างไว้ <laughs> เลยตรงด้านล่างไว้ทำอะไรวะ แล้วก็ถังขยะไว้อันหนึ่งอะ ดูดี ปอลอผมหมุนไอ้เฟอร์นิเจอร์ไม่เป็นอะ ใครมีวิธีก็บอกเลยอะ หมุนเฟอร์นิเจอร์ยังไง <laughs> หมุนไม่เป็น ไอ้เฟอร์นิเจอร์ก็ช่างหัวสีมันนะ สีมันไม่ต้องให้เหมือนกับพวกสีพื้นสีอะไรมันก็ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องรับแขกอะ เดี๋ยว ห้องกินข้าวเหรอ กินข้าวห้องรับแขกก็ได้เนาะ เดี๋ยวทำห้องนอนก่อนนะ ห้องนอนสีเขียว นี่ครับ เอาแบบเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ ผมติดเตียงคู่ เตียงคู่ดีกว่า เอาไว้ตรงนี้เลยครับ เยี่ยม แล้วก็กระจกไว้อันหนึ่ง กระจก เอากระจกดีๆดิ นี่ครับ ไว้อันหนึ่ง แล้วก็รูปภาพใส่แล้วเนาะ ตู้เสื้อผ้าไม่ต้องหรอก ไม่ใส่แค่นี้แหละ มันไม่ต้องอาบน้ำอาบอะไรหรอก เอ้ยไม่ใช่ดิ มันไม่ต้องแต่งตัวอะไรเนาะ มันใส่ชุดเดียวอยู่แล้ว เอานาฬิกาปลุกไปด้วย ไม่เอาดีกว่า หรือเอา หรือไม่เอา เอาดีไหมวะ เอาเหอะ โอเคครับ ต่อไปก็ห้อง หรือห้องอะไรวะ ห้องรับแขกไง โอเคครับ ห้องรับแขกก็ ไหนวะ นี่ไง ใส่โซฟาไป โซฟาสีแดงหน่อย จะได้ดูเข้าๆกัน แล้วก็ทีวีครับ ทีวี เอาแบบ ผมชอบทีวีว่าต้องแบบจอใหญ่หน่อยเนาะ นี่ <laughs> ทีวีจอโคตรใหญ่ <laughs> ไม่เข้ากับบ้านเลยวะ เดี๋ยวตกแต่งด้วยต้นไม้นานาพันธุ์หน่อยฮะ แบบต้นเล็กๆหน่อย นี่ไว้ตรงนี้ ไว้ทั่วบ้านเลย นี่ไว้ตรงนี้ แล้วก็นี้ไว้ตรงนี้ เขาบอกห้องน้ำห้าม เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้นไม้อะห้ามไว้ห้องนอน เดี๋ยวมันจะดูดออกซิเจนเราไปหมดนะครับ ก็ไว้ห้องน้ำแล้วกัน ห้องน้ำไม่เป็นไร ใส่ดอกบัว ดอกบัวใส่ไม่ได้ ใส่นี้ก็ได้ อันเล็กโคตรเล็กเลย โอเคครับ เสร็จจังเนี่ย เราเป็นนักดนตรีก็ต้องมีแบบเครื่องดนตรีหน่อยดิ skill ไหน skill วะ นี่ skill เอากีตาร์มาตัวหนึ่งดิ ครับ กีตาร์ เอาไว้ห้องนอนสักตัวหนึ่ง เยี่ยม โอ้ สร้างบ้านเสร็จแล้วครับ มาเล่นกันเลย <laughs> โอ้ยแม่ง บ้านโคตรน่ารัก เดี๋ยวเราเดินดูแถวๆบ้าน เข้าไปในบ้านเลย เอ้า อ้าว เอาเฮ้ยทำไมท่าเดินมันไม่แต๋วแตกล่ะ เออช่างมันฮะ ตอนนี้ต้องทำไงก่อน ทำอะไรต่อ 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 ตื่นเต้น <laughs> ตอนนี้ ความสนุกเราไม่ค่อยมีฮะ เราต้องเล่นกีตาร์มันจะสนุกเพิ่มไหมไปหัดเล่นกีตาร์ก่อน เอ้ยเพื่อน เพื่อน ขอหน่อย ขอ ทักทายหน่อย มีเพื่อนละ มีเพื่อน ขอมีเพื่อนหน่อย <laughs> ท่าเดิน โอ้ มีท่าเดิน แต๋วมาเองเลย นี่ครับ
Fimpi. Uh-huh.
สวัสดี ว่าไงบ้างเพื่อน
Oh.
ใครเพื่อนมึงไอ้สัส ไม่ใช่ฮะ เอ้ย
Gerald said.
เขาเป็นคนแก่แล้วเหรอ รู้สึกมีหนวด
Bruce. Tedu.
อ๋อ เป็นคุณลุงมาริ โอ
Wallacharp Souza.
วันนี้เป็นไงบ้างอะฮะ
Ah, Benkapa.
ก็วันนี้อากาศดี ผมเพิ่ง มาย้ายมาใหม่อะ
Muska Teebs.
ก็ทำความรู้จักหน่อยนะ คุณย้ายมาอยู่กี่วันแล้ว ทำไมคุณไม่ตอบล่ะครับ ฮะ กูไม่คุยกับมึงละ คุยกับคนนี้ดีกว่า Friendly Introduction มันคุยกับเรา
Grachow. Blah, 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 blah.
<laughs> พอที่เราจะไปคุยกับคนอื่นมันเลิกคุยกับเราเลย
Blah, blah, blah. <laughs>
คุยกับคนอื่น เขาคุยกับเธอน่ารักอะ
Shimre Parlalidimp.
เธอชื่ออะไร
Saya.
Liberty Lee ครับ Liberty Lee ขอคุยด้วยหน่อย ผมชื่อ สวัสดีครับ
Ah.
ผมชื่อ อดัมเกรียงไกร ขอ อนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับก็
Ha.
Mola Shubine.
คุยอะไรกันวะ
Arbine. Oh, Yibs.
Ripple.
ฉันน่ะ มีเรื่องตลก มาเล่าให้ฟัง
Sarde Ya Libshigo.
อ่ะ เล่าไปละ
Nilza.
คุยกันผมพากไม่ถูกแล้ว
Stumsig Salunga.
เดี๋ยว ให้เขาคุยกันไปฮะ
Panave.
ก็จะ ได้เพิ่มความโซเชียล
Bamba Yubs.
เพิ่มความแบบ
Wonkus. Huh.
มีสังคมไง มีสังคมหน่อย
Uba muna muna blah blah.
เขาคุยเรื่องอะไรครับ คุยเรื่องว่านายเป็นคนดีมากเลยนะ อะไรประมาณนี้นะครับ
Boy.
มีคนมาร่วมแจมไหม เอาเขาวิ่งผ่านไปเฉยเลย
Flari Greed.
คุยเรื่องอะไร กันวะ
Lopa Limna Glenk.
ช่างมันเถอะ
Benarp.
คุยเรื่องรูปปั้นรูปปั้นของฉันน่ะ
Yelscarbish. Cesare.
ฉันเคยปั้นรูปปั้นมาแล้วนะ
Sharp Gorbane.
แต่ว่าฉันชอบกินอาหารน่ะ
Wispa Lathan.
อาหารไส้กรอกเนี่ยมันอร่อยมากเลยนะ
Filpa.
แต่ว่า
Shursanitva.
ฉันก็กินมันจน
<laughs>
หมด
Dag dag. Spolip Lamena.
สวัสดีโอ้ มีเพื่อนใหม่แล้วครับ
Jasapa Friff.
ทำความรู้จักกันหน่อย
Ganesh.
ตอนนี้เรามีเพื่อนเยอะเลย
Opno Mafrispa.
โอ้ มีเพื่อนคนหนึ่งลุงหนวด ลุงหนวด
Olaba.
สวัสดีครับ ผมชื่ออดัมเกียงไก่
Flurbus. Shilbaba?
ผมมีเรื่องสนุกมาเล่าให้ฟัง
Tibus Nerva.
Ha
Hopla Yami.
ด้วย เล่าเหี้ยอะไรวะ
Floyum.
Yifla Yixel.
Boshno.
ให้เขาคุยกันไปก่อนนะเราก็ไป
Sona. <laughs>
ดูบ้านว่า
Ooh.
มีอะไรต้องนั้นหรือเปล่า เราลองเล่นกีตาร์ให้เขาฟังดูสิครับ แบบเก็บใส่ของก่อน เขามีความสุขนะฮะ ก็คือ
Ah, Blarfe Bar, Darby Flagaday.
ได้คุยกับเพื่อนๆ ก็มีความสุขนะครับ อันนี้อะไรวะ ช่างหัวมัน
Kupate. <laughs> Deroy.
ข้ามไป ข้ามไป เร็วๆ เร็วไปหากีตาร์มา เล่นให้พวกนี้ฟัง อันนี้ก็คุยกันมาอยู่นะ แล้วก็จะไปเล่นกีตาร์ขัดเขา <laughs> ไปขัดกัน มาหา มาตรงนี้ แล้วก็มาเล่นกีตาร์โชว์แม่งเลย
Flinabor. Sikla Yima.
มันเล่นเป็นอย่างวะ
Oh, <laughs>
เฮ้ย อย่าเพิ่งทำอะไรดิ
Shiba Navy.
ทำอะไรนี่ มาได้แล้ว ท่าเดินแต๋วแตกอะมา <laughs> ท่าเดินแต๋วแตก <laughs> มาครับ มาเล่นกีตาร์โชว์เลย practice ใช่ไหมวะ practice practice แปลว่าฝึกเล่นกีตาร์ เอากีตาร์มาแล้ว นะครับเล่นให้ฟังหน่อย เสียงเบาไปไหม โหเล่นแบบยังเล่นไม่ค่อยเป็นเพลงเท่าไหร่ฮะ เล่นแบบไล่โน้ตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นี่ต้องการกอดใครสักคน <laughs> เสียงแม่ง <laughs> นี่มึงดิดยังไม่เป็นใช่ไหมนี่ โอเคครับช่างมันนะให้เขาฝึกเล่นไปคงยังไม่มีใครให้ติปเราเพราะว่าเรายังกากอยู่ เราลืมหางานก่อน เดี๋ยวต้องหางานทางสมาร์ทโฟนนะครับ Find a job โอเค ถ้าเราเป็นนักเล่นดนตรีก็ต้องหางานเกี่ยวกับดนตรีเนาะ อันนี้เขาจะพูดเรื่อง emotion นะก็คืออันนี้กำลังสนใจเรื่องกีตาร์ก็เลยมีอารมณ์เรื่องการสนใจนะก็อยากทำอะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงกันไปโอเคเลิกเล่นกีตาร์ก่อน เก็บไว้ แล้วนี่ทำไมไม่คุยกันเลยวะมันจะยืนจ้องหน้ากันทำแมวอะไรเนี่ย <laughs> ครับหางานเธอรู้มีอะไรไหมฮะ entertainer เฮ้ยนี่น่าจะเหมาะกับเราเนาะมันจะเป็นแบบ เป็นนักตลกแล้วก็อะไรเนี่ย อ่าน <laughs> อ๋อนี่ไงมันมีนักดนตรีกับนักตลกแล้วนี้เป็นนักบินอวกาศ อันนี้เป็นกุ๊กเป็นพ่อครัวแล้วก็เป็น secret อันนี้เป็นสายลับ นี่นักวาดภาพนักเขียนเป็นหัวขโมยด้วยเหรอแล้วก็มี tech guru ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็เป็น entertainer ไปครับ โอเค ครับสมัครงานงานทำงานวันไหนครับ
Arbovinia Qual. Heaps.
ทำงานพรุ่งนี้โอเค
Soy.
เราไปเพิ่มความสนุกหัดเล่นกีตาร์สักหน่อยแล้วกัน เนาะ หาเล่นกีตาร์ด้วยความ inspire ความน่าสนใจอาจจะทำให้ฝึกกีตาร์ได้เร็วขึ้น
So.
โอเคข้ามไปเลยให้ level up เลยวันนี้
Smentina?
Jessene Klonkas.
อ๋อตอนนี้รู้สึกสนใจมากโอ้มีเพื่อนใหม่แล้วครับ
Jasapa Friff.
ทำความรู้จักมันหน่อย
Ganesh.
ตอนนี้เรามีเพื่อนเยอะเลย
No Mafrispa.
มีเพื่อนคนหนึ่งลุงหนวด
Olaba.
สวัสดีครับผมชื่ออดัมเกียงไก่
Flurbus. Shobaba?
ผมมีเรื่องสนุกมาเล่าให้ฟัง
Teba Snurva.
Ah.
Hopla Yami.
ด้วย เล่าเหี้ยอะไรวะ
Floyum.
Yifla Yixel.
Boshno.
ให้เขาคุยกันไปก่อนนะเราก็ไปดูบ้านว่า
Sona.
Ooh.
มีอะไรต้องนั้นหรือเปล่าเราลองเล่นกีตาร์ให้เขาฟังดูสิครับแบบเก็บใส่ของก่อน เขามีความสุขนะฮะก็คือ
Ah, Blarfe Bar, Darbiflagade.
ได้คุยกับเพื่อนๆก็มีความสุขนะครับ อันนี้อะไรวะ ช่างหัวมัน
Kupate. <laughs> Deroy.
ข้ามไปเร็วๆเริ่มไปหากีตาร์มา เล่นให้พวกนี้ฟังอันนี้ก็คุยกันมาอยู่นะแล้วก็จะไปเล่นกีตาร์ขัดเขา <laughs> ไปขัดกัน มาตรงนี้แล้วก็มาเล่นกีตาร์โชว์แม่งเลย
Flinabor. Sikla Yima.
มันเล่นเป็นอย่างวะ
Oh,
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำอะไรดิทำอะไรนี่
Shiva Navy.
มาได้แล้ว ท่าเดินแต๋วแตกอะมา <laughs> ท่าเดินแต๋วแตก <laughs> มาครับมาเล่นกีตาร์โชว์เลย practice ใช่ไหมวะ practice practice แปลว่าฝึกเล่นกีตาร์ เอากีตาร์มาแล้ว นะครับ เล่นให้ฟังหน่อย เสียงเบาไปไหม โห เล่นแบบ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเพลงเท่าไหร่ฮะ เล่นแบบไล่โน้ตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นี่ต้องการกอดใครสักคน <laughs> โอ้โหเสียงแม่ง <laughs> นี่มึงดิดยังไม่เป็นใช่ไหมนี่ โอเคครับ ช่างมันนะ ให้เขาฝึกเล่นไป คงยังไม่มีใครให้ติปเรา เพราะว่าเรายังกากอยู่ เราลืมหางานก่อน หางานก่อน เดี๋ยว ต้องหางานทางสมาร์ทโฟนนะครับ Find a job โอเค ถ้าเราเป็นนักเล่นดนตรีก็ต้องหางานเกี่ยวกับดนตรีเนาะ อันนี้เขาจะพูดเรื่อง emotion นะ ก็คืออันนี้กำลังสนใจเรื่องกีตาร์ ก็เลยมีอารมณ์เรื่องการสนใจนะ ก็อยากทำอะไรต่างๆ เปลี่ยนแปลงกันไป โอเค เลิกเล่นกีตาร์ก่อน เก็บไว้ แล้วนี่ทำไมไม่คุยกันเลยวะ มันจะยืนจ้องหน้ากันทำแมวอะไรเนี่ย <laughs> ครับ หางาน หางาน เธอรู้ มีอะไรไหมฮะ entertainer เฮ้ย นี่น่าจะเหมาะกับเราเนาะ มันจะเป็นแบบ เป็นนักตลก แล้วก็ อะไรเนี่ย อ่าน <laughs> อ๋อ นี่ไงมันมีนักดนตรีกับนักตลก แล้วนี่เป็นนักบินอวกาศ อันนี้เป็นกุ๊ก เป็นพ่อครัว แล้วก็เป็น secret อันนี้เป็นสายลับ นี่นักวาดภาพ นักเขียน เป็นหัวขโมยด้วยเหรอ แล้วก็มี tech guru ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็เป็น entertainer ไปครับ โอเค ครับ สมัครงาน
Arbovinia Qual.
งานทำงานวันไหนครับ
Heaps.
ทำงานพรุ่งนี้ โอเค
Soy.
เราไปเพิ่มความสนุก หัดเล่นกีตาร์สักหน่อยแล้วกัน เนาะ หาเล่นกีตาร์ด้วยความ inspire ความน่าสนใจ อาจจะทำให้ฝึกกีตาร์ได้เร็วขึ้น โอเค ข้ามไปเลย ให้ level up เลยวันนี้
Jessene Klunka.
เตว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 อ๋อ ตอนนี้รู้สึกสนใจมากครับ มันสนใจเปล่า inspire เนี่ย อาจจะเห็นไหมมันทำให้แบบจะเต็มเร็วขึ้นเยอะเลยอะดูดิ แป๊บเดียวจะเต็มละ รู้สึกอยากจะทำอาหารด้วยเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวจะให้เขาไปทำอาหาร โอเค เห็นไหมแป๊บเดียว up เลย แต่ก็แค่เลเวล1นะฮะ ก็พอละ ไปทำอาหารดีกว่า นี่ cook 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 ไม่ใช่ดี ต้อง have lunch have lunch garden salad ครับ จัดไป เฮ้ย เรายังไม่มี เอ้ย แป๊บนึง แป๊บนึง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เราลืมใส่นั่นไปครับ ไอเตาทำครัวเนาะ เขาเรียกว่าอะไรก็เตาอะเนาะ เตาทำอาหาร รู้สึกในเกมนี้จะไม่มีพวกกระทะพวกอะไรเนาะ ต้องใช้เตาเอา นี่ อ๋อ นี่ไงมันจะมีเตาแก๊สอยู่ข้างบน เอาแบบแพงๆเลย อย่างดีครับ จัดให้ ท่าเดินก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมฮะ ดูเขาทำอาหารกันดีกว่า ไหนไหนไหน ทำอะไร การ์เด้นสลัด เนี่ยตอนแรกเอาผักใส่มา หั่นมะเขือเทศ หั่นมะเขือเทศแล้วก็ให้มะเขือเทศ โอ้หอมมากเลย ต้องไปผสมกับผักอย่างอื่นหรือเปล่า แล้วผักอย่างอื่นอยู่ไหนวะ หั่นมะเขือเทศกันครับ หั่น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  <laughs> มันหั่นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ ครับ หั่นหั่นหั่นไปครับ โอเค หั่นเสร็จทำไงต่อ หั่นเสร็จก็เอาไปเทรวมกัน แล้วอย่างอื่นไปไหนวะ อย่างอื่นมาจากไหนวะ แล้วก็คลุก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 ครับ พอคลุกเสร็จเราก็จะได้อาหารหรือเปล่า หรือว่าต้องทำอะไรอีก ดูเหมือนกับ เหมือนกับ ซุปผักหรือเปล่า แต่แม่งพอเทออกมาแม่ง นั่นไง ดูไม่เป็นผักเลย <laughs> แม่งมีแครอทอยู่ข้างบนด้วย โอ้ยแป๊บเดียวโหแป๊บเดียว skill อาหารเกือบเต็มอ่ะ สุดยอด Very inspire นี่มันทำให้แบบฝึกอะไรได้ดีจริงๆ เข้าไปกินโซฟาเนาะ พอกินเสร็จก็ฝึกกีตาร์ต่อเลย กินเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวข้ามไปกินเสร็จแล้ว เร็วๆๆกลิ่นมันหอมเหลือเกินใช่ไหมครับ เฮ้ยระดับการทำอาหารนี่เท่าไหร่นี่โอ้ excellent เฮ้ยนี่การทำอาหารเลเวล1นี่ excellent ได้แล้วเหรอ เฮ้ยหรือจะเป็นเพราะว่า นี่ไง ต้องเล่นกีตาร์ต่อแล้วครับอย่างนี้ <laughs> แต่เล่นกีตาร์ก็ยังห่วยเหมือนเดิม แต่ก็เริ่มเป็นเพลงแล้วเนาะนี่ นี่เห็นไหมครับ เริ่มไล่เมโลดี้อะไรได้แล้ว เฮ้ยเริ่มปวดเยี่ยว ทำไงดีวะ จะไปเยี่ยวก่อนเลยเล่นกีตาร์ให้เสร็จก่อนดีกว่า เล่นสักหน่อยสักครึ่งหลอดแล้วกัน โอเค เล่นไปครับ ครึ่งหลอดแล้ว โอเค ไปก่อน แล้วก็ไปฉี่ซะนะ นายอดัม วางไว้ก่อน โอเค แล้วขาตั้งมาจากไหน โอ้ ทีวีอย่างใหญ่อะน่าจะดูอะไรสักหน่อย <laughs> อุตส่าห์ซื้อมา
Meshka.
What action what comedy what cooking channel what ดูรายการโรแมนติก ดูสปอร์ตดีไหมหรือดูแอคชั่นดีกว่า กับหนังแอคชั่นหรือเปล่า โอเค ไปดูหนังแอคชั่นกันดีกว่าเพื่อน ตัวกีตาร์เอาไปเก็บได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูไปเถอะเนาะ เรื่องอะไรวะ โอ้ เป็นภาษาแปลกๆ ภาษาซิมแน่เลย โอ้ นี่มัน นักผจญภัยผู้ไป เย็ดเคโคตรเท่ โอ้วันนี้ผมติดตามไปด้วยเลยนะเนี่ย รอบไป อุ้ยเจอคำสาปฟาโรห์ ตกน้ำ อ้าว แล้วนี่มาจากไหนวะ แล้วก็ อะไรนี่ วิธีเล่นกองไฟ โอ้ยเจอมัมมี่ เย็ด <laughs> ผู้ชายแต๋วแตก เอาจบ อ้าว อ้าว พอแล้ว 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 ดูเรื่องเดียวพอ เมื่อกี้หนังผีเปล่า ตั้งไฟเป็น auto ดีกว่าจะได้แบบประหยัดไฟหน่อย auto light all light โอเคครับ ก็จะเปิดแค่ไฟที่ เรามาดูนะคะ ต่อไป เริ่มง่วงนอนยัง แต่เพิ่งจะ4 โมงเย็นยังไม่ง่วงหรอกเนาะ ฝึกกีตาร์ต่ออีกหน่อยดีกว่า เพิ่มความสนุก inventory อ๋อ อยู่นี่นี่หว่า ฝึกเล่นกีตาร์หน่อยครับ เดี๋ยวเพิ่งไปอันไหน จะไปไหนเนี่ย แชท จะไปแชทเหรอ เดี๋ยวค่อยเล่นกีตาร์ก่อน เอาครับ วันนี้เอาสักเลเวล2เลย เฮ้ย คนนี้ใครวะ ช่างมัน เดี๋ยววันหยุดเดี๋ยวเราจะไปจีบสาวกันก็ได้ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องทำงาน เราต้องแบบฝึกเล่นกีตาร์ให้ดีก่อน แล้วงานมันต้องใช้อะไรหรือเปล่า เอามันต้องมี charisma skill ดิ เอาแล้วมาเล่นกีตาร์ทำควยอะไรเนี่ย เดี๋ยวไป <laughs> ฝึก charisma skill ก่อนนะ เดี๋ยวเอานี้ให้เลเวล2แล้วกัน อาจจะมีต้องแบบฝึกกีตาร์ด้วย แต่ว่า ต้องไว้เป็นโอกาสหน้า แต่ว่าฝึกไปแล้วไง ฝึกให้เสร็จก่อน อีกนิดเดียว เริ่มจะมืดแล้วโอเคครับ 6:30 เลิกเล่นกีตาร์แล้วไปฝึกหน้ากระจกกระจกมียังวะนี่ไง Practice speech ก็คือการฝึกพูด ฝึกพูดไป แล้วก็ฝึกพูดครับ
Whoa. Whis Whis Card Enzino
จะดูแบบช้าๆหน่อย
Pimbus Darvis Wallalo Chingle.
ตอนนี้กำลังจะทุ่มหนึ่งละ
Huh?
ทำไมมองไม่เห็นหน้าวะ
Xanahoy. Quimba Mustia Wabis.
ก็นะ มันต้องแบบฝึกพูดตลกอะเนาะ
<laughs>
ก็ฝึกไปสักเลเวลหนึ่ง
Noi. Noi. Fras Bobsel
จะง่วงอย่างวะยังเนาะ
Chichi Hish Bipso Lagush.
ฝึกไปเลย
E Boyev.
ตอนนี้รู้สึก happy ดีเพราะว่าได้เล่นกีตาร์นะครับ
Risha. Tan Elf Gradubste Garza. Lino Steve Brim.
เย่เย่
Uh-huh.
เพิ่มแล้ว อัน นี้มาสอนอะไร
Bonnie not a fleet. Finosa. Hana.
charisma skill จะทำให้เล่นมุกตลกได้สำเร็จได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ
Elfred Trov
ก็ข้ามไป
Xanahoy. Quimba Mustia Wabis.
เดี๋ยวเอาให้
<laughs> Pando.
อัพให้เต็มก่อน
Snursh. Tuwewagla. Lino.
กับข้าวก็ยังไม่ค่อยหิวแล้วก็โซเชียลก็พอใช้ได้
Tan Risha. Gradubste.
ตอนนี้เหลือแค่ง่วงอย่างเดียวละ
Hana. E Boyev. Finoza Yaba Garza.
โอเค เอา ให้เต็มก่อน
Lino. Pimba.
พรุ่งนี้จะได้ไปทำงานกัน โอเค
Tevene.
ครบแล้ว
Trofel Pando.
ตอนนี้ประมาณ
Snursh Walla
เกือบ3 ทุ่มแล้วก็นอนเลยแล้วกันเนาะ
Oh.
จะได้แบบตื่นมาพร้อมกับ วันที่สดใสพร้อมจะไปทำงาน9 โมงนะครับ ก็นอนเลย เปลี่ยนชุดก่อน ชิวนอนเลยครับ โอเคครับ ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้ากับอดัมเกรียงไกรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ